คนหนาวแตะรผลคุณเจ้าแบบมาปุ๊บแล้วก็แบบหินต่อน่ะนะแล้วนั่งอยู่ค่ะนะแล้วนั่งอยู่แล้วก็ดเสะดุดปุ๊บแล้วก็เราดมยาแล้วก็เลิมแบบบิดขิงอย่างนะเพราะว่าเพิ่นหอนนะเพิ่นขึ้นมานะกดไลค์กดแชร์บุญน้ำกันเด้อโบอิลี่โบได้เห็นเดอ้อคุณเจ้ามาแล้วแบบเออเห็นปุ๊บไว้คนหนาวค่อนนะแตกตงเตะต่อนมาเพราะนะเห็นรา้ปุ๊บคนหนาวคนน่ะแตกจุดห้อนตอนนี้เลย คุณเทิงล้วปูเดอ้อเอาเครื่องูซา,าเลยแบล็าการ์ยมม่นนออยั่นอันพ,พอได้คอยมาโฮดนะพอดีเห็นเราอยู่ตังคะนะ เราเราหันเสด็จปุ๊บแบบนึงค่ะนะแล้วก็ขึ้นแบบเพื่นก็ลงแบบนี้เลยโบอีหลีโบได้เห็นเพราะว่าม้าถึกมือแหงพอดีมาขอพรแล้วก็พอดีแบบเออมาเห็นเพเลยอเลยวัดปลาเลลัยเดินชมเจ้า เมนแบบคืออย่างต่ำเราฮะนะต่ำแ้บกุบแบบเออต่ำาเอยเอาน้ามาพรมคนอีกบ่น้ำาหเอาน้ามาพรมคนนะ ขานอยากว้ารอย่างไเออน้ำเห็นบ่อน้ำเห็นมันน้ำาข้างหน้าเดยบ่อน้ำมาขางหน้าเดยวคนหอนเอาน้ามาพรมอันนี้จับด้วเดี๋ยวเราสีบอน้ามาพรมให้คนนสมยบกัน

มันนี่วันจันทร์เลยเนาะ ไม่ท้าคุณตอบแซมนะค้ำมุ้เลยซื้อมาแล้ว บอกให้ใช้เครื่องอันนั้นพวกเื่นเด็กนี่กำลังดันพากัอ่านเพิ่นว่าบอกให้เปิดยังพอะน่วยไหมละยังพอ่เปิดเนี่ ขอบคุณคุณล uh ุงด้วยไม่โตก็คุณน้องไงคุณล่าเดียวเป็นห้ามือแล้วมากมากเรว

วัดป่าเลไลเด้อคกร์ผลผลสุดสุดร้อยหนึ่ง <c oughs> ผนบอกเลขวอลมิ้นไหสร้างเริร์นเราเนาะบอลมิ้นไหสร้างแม่นแตบบ่ว่าอันเราขายนกอยู่ขนาแบบเราขายนกอยู่ดีๆแล้วแบบเรามานั่งอยู่ตังเนาะพอดีตอนถึกเหมือนมหัศพเราบานั่งอยู่ตังแล้วพอดีแบบโตแล้วเรา,า,าแ,แบบศึกบัดนึ่งฮะแล้วเราก็แบบ เข่าแล้วเราก็บิดตูแล้วะนะเบิ้งยูวาเราเจ็บท้องโบอย่างสินะเบิ้งไปเบิ้งมาแล้วเออมันโบเมนแล้วเราบิดบิดตูแล้วเราแบบเราบี้ไปบิดมาฮะนะสุดเราแบบโบเสื้อก็เป็นตัดเสื้อได้แล้วเราเห็นเป็นคนขายนมยูนี่ฮะนะบันี้ก็แบบว่าอย่างเงาะตูแล้วบิดคือแบบคือสีรลอยน้ําอย่างสินะก็หมวยนะคุณนาวลูงตั้งแต่เห็นเราปุ๊บนะแบบ โอ้บเสียผู้ใดจะได้ตัวดีและแมนแบบเออเบิงต่มนี่เลยวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์อรีแมนถึกคือมื้อนี้ขนาถืกตอนที่ว่าหมวยผู้ดีส่วนครอบครัวมาเนาะมาปุ๊บคือขี่รถมาปุ๊บเลยนะขี่รถมาปุ๊บแล้วก็เห็นเราแบบนั่งอยู่ต่างนะแล้วโดมยาแล้วบิดไปบิดมาแล้วโตแล้วนาแบบสึกปันนึงคือแบบมีหยางมาต่ำเราฮนะตอนนี้กันยังไม่ได้ขอพรเด้กับน้องสาวกัลั้องกระชิมาขอพรเพื่อนผู้ดีเห็นเพื่อน่อนนะ เดี๋ยวนั่นกับเป็นลูกชายผู้ใดที่ว่ายัยยงบกันมาฮอดมาถึงคนอะไมันหีบมาโดยสมเจ้าแบบศักดิ์สิทธิ์อีีข่อยเสือเสือแหงแบบเออไม่เห็นกระตาแล้วแบบเสือแหงขอเล็กแน่เท่าโดยโตดีวันนี้นะเดียว,เด,ยวเดี๋ยวสิอัพลงให้เบิ่งเดออันเพื่อนบอกอยู่ได้แต่ว่าถือตอนมวยถวา,ายน้าอยู่แต่นะเพื่อนบอกแล้วเพื่อนเอามือเพื่อนห็นบิดขี้ดินอยี่ยนะเพื่อน่าอ,อ,อ,อาจจะแม่นอันนะอ้เนีก็มุ่งกันนะอย่างประมาณนี้แหละเห็นเพื่อนเเวะนะ เมื่อวานนี้คอยไปคอยมาฝันเห็นเพลินดีเห็นบอคือคอยมาแล้วนะเธอหนึง่งตอนนั้นมากับผัวแต่ว่ามื้อน,นี้น,นะตั้งใจมาเพราะมื้อเป็ดคำนะว่าอยากมาขอพรน้ำปูแล้วกับพาเมตู้มาอันพาญาบระพรมแล้วพาลูกมาพร้อมแล้วกับกน้องสาวกันมานะมื้อน,นี้นะมาหลายคนเดย์เรานะเห็นบอเดยเราหากันมาคือเรานะเป็นคนขายหนกเดย์ฉันจะเดยเรานะเห็นบออืม เรานะ่บริเวู้สึกตู่ต่อน้ำเราบิดไปบิดมาอยู่ผู้ใดที่ว่าอยากมาละเมนหิบมาเลยเดอ้อหิบมาขอพรเลยค่อยเสื้อเฮงตนนัวนี้ตอนนี้กำลังซิมาขอพลวันนี้ได้เอาองคนะ์งนาองค์นาปูคนมาถวายมาขอพรนำปูปูคนตอนค่อยมาหันยัง,งบุคันได้นี้อันนี้ก็ผักกังตัวนี้ขนะะเออเต้นตัวนี้ขนะะ มามื่อนี้หันเห็นเต็นซีเมนแบบพราะว่าตอนน้ำมัน้อนฮนเนาะต่างคนมาบูชาฮะนะแเราไปนี้เพิ่งก็แล้วเ,นนเ,ลเ,เต็นมาใส่เหรอแก้วมันจะกรกป่ะจุดหมดเลยเอาน,นี้จุดได้เมนโบเทียนหันสองอันอเทียนหันนี้ก็ไปไตยหันแล้วก็ไปปักทูปยุหันเลยมีแต่ว่าแบบห้องคอพรแล้วก็ไปไตยทูบป,ปักเลย เคยบอกซื้อวัดเนยยังบ่เคยไปตัวนี้เมนวัดปาลีไหลเด้อมาทางอานาะมมาทางวัดอย่างเงี้ยกวัดหนองคำแสงกายวัดหนองคำแสนมาหน่อยหนึง่งแล้วก็โค้งซ้ายมาต่ำหนทางเลยแล้วก็ขี่เข้ามาในนั้นนึงแล้วก็จะโค้งซ้ายแล้วก็เจอวัดไปเลยมาฮอดแถวนั้นละถามเขาเจ้าเลยว่าวัดปาลีไหลเห็นอยู่บนไดนสิแล้วคนแถวน,นั้นก็จะจะฮู้งบนแล้วเจ้าก็จะบอกเป็นซื้อวัดปาลีไหลขอเลขเด้ ล็กล็กงูกับเล็กนาเธอชุนเจ้าเล็กงูกับเล็กนา,กมา,กกกนากหมวยสิได้ปิดไลค์กอนเอ้อสิดได้แบบขอพรน้ำเพิ่นก่อนอันนี้แบบตั้งใจอะนะอัดวิดีโอตอนที่ว่าเพิ่อนอุ่งลงให้เบงโดยเฉพาะเลยอันนี้นะคือแบบคณหนาวแตกแหงชุนเจ้าพัดตัวนี้ยุทาไรอ่าอยูเมืองหาดไซฟองเดอ้อ วัดปารีลัมาทางวัดหนองคำเสงมาทางวัดทงท่านทางเส้นเดี่ยวกันเบิดเลยนี่ภาพบรรยากาศ่ในวัดก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้บอจุดที่ว่าคนขอบอนนีก็ะเม็นผูองค์ดำคำแสนล้านสมบัติจกักรพรรดินาคาี่บดีสีบาดานเดอ้ออันนี้มันเป็นแบบสื่อของเพ่นโดยเฉพาะเลยผู้ใดที่ว่า มาบ่พเพพูถึงเนาะกับเอิ้นหาเพิินหรือว่ายังมาบูซาหรือว่ายังมากราบมาไหว้ขอพรเพิินมาอยู่ในวัดมาวัดนี้นเรียกอย่างฟังบ่ทันะ <c oughs> กับหมูเดี๋ยวปิดไลฟ์กอนเ้อเดี๋ยวสีเดี๋ยวสีเขียนลงให้เบิงเดี๋ยวหมอสีเขียนลงให้อีกทื่หนึ่ง